โย่สวัสดีครับทุกคน ทุกคนเคยมีความทรงจำเกี่ยวกับการขุดดินเล่นหลังบ้านสมัยก่อนหรือเปล่าครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนกลับไปอยู่ในความทรงจำนั้นอีกครั้ง กับเกม Dig the Backyard ครับผมใช่แล้วครับ Dig the Backyard นั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม A Game About Digging a Hole บน Steam นั่นเองนะครับ ซึ่ง Dig the Backyard นั้นเป็นเกมแนวผจญภัยอินดี้ที่จะพาเราลงไปขุดสวนหลังบ้านตัวเอง เพื่อตามหาแร่ธาตุและขุมสมบัติขึ้นมาขายนั่นเอง และระหว่างทางที่คุณกำลังขุดหาสมบัติของคุณอยู่นั้น คุณก็จะเจอ dungeon ที่อยู่ใต้บริเวณสวนหลังบ้านของคุณด้วยเช่นกัน งั้นก่อนที่เราจะเริ่มลงไปสำรวจนะครับ ผมจะพาทุกคนมาดูอุปกรณ์และสิ่งจำเป็น เพื่อให้เรานำติดตัวลงไปในการสำรวจครั้งนี้นะครับ และนี่คือหน้าอัปเกรดอุปกรณ์ เราจะมี shovel backpack และก็ jetpack รวมไปถึง Energy ของตัวเรานะครับ แถบเหล่านี้สามารถอัปเกรดให้เป็นเลเวล 10 เพื่อเพิ่มค่าสถานะทั้งหมดได้นะครับ เช่น shovel ทั้ง 10 ระดับที่แต่ละระดับนั้นจะเพิ่มความกว้างและความลึกในการขุดนะครับ และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือค่า Energy หรือ Stamina ที่การอัปเกรด Stamina นั้นจะทำให้เรารับมือกับการขุดได้มากขึ้น หรือก็คือใช้เวลากับการขุดดินได้มากขึ้นนั่นเอง และถ้าหากต้องการ regen Stamina นะครับ ก็สามารถกินเค้กตรงทางเข้าได้เลย โดยเค้กจะ regen ตอนเรากินเค้กหมด หรือว่ามีคนอื่นมากินเค้กหมด เค้กจะทำการ regen กลับมา และนี่คือไอเทมเสริมที่ทุกคนจะหาได้จากถุงผ้าในชั้นใต้ดินของชั้นต่างๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาทุกคนลงไปทัวร์ใน dungeon ในแต่ละชั้นนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้เตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเจอใน dungeon ในแต่ละชั้น และนี่จะเป็นชั้นแรกนะครับผม จะเป็นบริเวณหลังบ้านของเราเอง ซึ่งทุกคนจะต้องเริ่มขุดจากบริเวณนี้เป็นที่แรก ซึ่งในชั้นนี้นะครับผมก็จะมีจุดขายของ จุดอัปเกรดของ และจุดรี stamina ของทุกคนนะครับ และในชั้นถัดไปคือชั้นที่2นะครับ จะมีลักษณะเป็นเหมืองที่ไม่ได้มีความลึกมาก และจะมีถ่านกับเหล็กกระจายอยู่บริเวณเหมืองนะครับผม แล้วนี่ก็จะเป็นจุดแรกนะครับผม ที่ทางตัวเกมจะมีจุด respawn หรือจุด fast travel ไว้ให้กับเรา ไว้สำหรับการขึ้นไปอัปเกรดของ และวาร์ปกลับลงมาในการขุดต่อ และในชั้นนี้นะครับ จะเป็นถ้ำน้ำกรด ซึ่งภายในถ้ำนั้นจะไม่มีความกว้างมากเท่าไหร่ แต่จะมีเหล่าประตูไม้ให้ทุกคนเข้าไปหาไอเทมเสริมต่างๆได้นะครับ และในชั้นถัดไปนะครับ จะมีลักษณะเป็นเหมืองหินอ่อน และชั้นนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นแรกที่ทุกคนจะได้เจอกับซอมบี้ และการจะจัดการเหล่าซอมบี้นั้นจำเป็นต้องเอาพลั่วตีพวกมันจะกินค่า stamina เล็กน้อย และสามารถทำลายกรง spawner ของพวกมันได้ เพื่อยับยั้งการเกิดของพวกมันนั่นเองนะครับ ในชั้นถัดไปนะครับ จะเป็นชั้นของเหมืองรางรถไฟนะครับ มีลักษณะเป็นทางยาว ซึ่งชั้นนี้ก็จะมีซอมบี้อยู่เช่นเคย แต่ต่างกันกับชั้นที่แล้วโดยที่มันจะไม่มีไม้มากั้นนะครับ ทุกคนจะขุดลงมาและเจอกับเหล่าซอมบี้มากมาย โปรดระวังตัวด้วยนะครับ ไอ้พวกนี้จะอยู่รวมกันตีแรงไม่ใช่เล่นเลย ต่อไปเรามาเพิ่มความน่ากลัวให้กับคลิปนี้กันดีกว่านะครับ บริเวณชั้นนี้จะเป็นลักษณะของสุสานเก่าที่อยู่ใต้ดิน จะมีเหล่าไอเทมเสริมให้ทุกคนเก็บในถุงนะครับ และจะมีเหล่าไอพวกไม่รู้จักตายมาคอยตีคุณอีกด้วยนะครับ และในชั้นถัดไปนะครับ จะมีลักษณะเป็นวิหารเก่า หรือซากโบราณสถานที่อยู่ใต้หลังบ้านเรานั่นเองนะครับ เป็นบ้านที่สุดยอดดีจริงๆ เพิ่มเติมอีกอย่างนะครับ อย่าเผลอไปเดินเหยียบลาวาล่ะ มันเจ็บมากเลย และในชั้นถัดไปนะครับ ก็จะเป็นชั้นสุดท้ายของเกม Dig the Backyard หรือชั้นของขุมสมบัติที่เราลงมาหานั่นเอง เอาล่ะ ได้เวลารวยและเข้าไปกด E แล้ว นี่จะเป็นจุดสุดท้ายของเกมนี้แล้ว ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผม คุณสามารถพบเจอหนอนดินได้ตั้งแต่ชั้น dungeon แรกลงมา หรือชั้นที่เริ่มมีกองไฟนั่นเอง และอย่างที่ 2 ก็คือ สามารถทำ bug ได้โดยการใช้ auto click หรือ macro เวลาขุดแร่นั้น เราจะได้แร่นั้นตามจำนวนคลิกก่อนที่แร่นั้นจะหายไป เอาละผมก็คงบอกข้อมูลที่ทุกคนควรรู้ไปหมดแล้วเอาละวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน อาจจะมีข้อมูลตกหล่นบ้าง หรือข้อมูลไม่ครบต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะจ๊ะ แล้วก็เกมมันยังเป็นอัลฟาอยู่เนาะ งั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ เจอกันโอกาสหน้าจ้ะ